ครับ
ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่นะคะ รายการพี่หน่อยแบ่งปันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ค่ะมีโอกาสดีมากๆเนาะที่พี่หน่อยมาเยี่ยมแบบ BTLAB นะคะ ของน้องเบนซ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะบอกว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นเนาะที่แบบตื่นเต้นมากคือปกติแล้วผู้หญิงเราเนี่ยต้องมีการตรวจ มะเร็งปากมดลูก โดยเฉพาะผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะแล้วก็การขึ้นขายอย่างเป็นอะไรที่
ครับ
เราต้องแบบอายคุณหมอเนาะยิ่งเราเจอคุณหมอที่เป็นผู้ชายรู้สึกอายไหมคะอายเนาะแต่วันนี้ค่ะหน่อยมีชุดตรวจทุกคนตรวจสุขภาพอุ่นใจไว้ใจนะคะ BTLAB ค่ะ เป็นชุดตรวจสุขภาพค่ะ คือเป็นแบบเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกโดยเฉพาะที่เราสามารถตรวจเองได้ที่บ้าน แต่วันนี้แน่นอนค่ะน้องเบนซ์
ครับผม
พี่หน่อยไม่มีความรู้ด้านนี้เนาะต้องให้น้องเบนซ์ช่วยแล้วค่ะน้องเบนซ์คะช่วยอธิบายตรงนี้ให้นิดนึงค่ะ
ครับตัวอุปกรณ์นะครับจะเป็น box set เนาะไว้สำหรับให้ผู้หญิงนะครับเก็บง่ายๆได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับก็ข้างในนะครับผมมันจะมีชุดเก็บอุปกรณ์แบบเป็นปากกานะครับก็คือตัวนี้จะเป็น
อืม อืม อืมเป็นปากกา
medical grade แบบ sterile นะครับสามารถสอดเก็บบริเวณช่องคลอดผู้หญิงได้อย่างง่ายๆนะครับนิ่มนวลตัวนี้จะเป็นปากกาแล้วข้างในนะครับจะมีสาร
อืม
ละลายเนาะเป็น normal saline ครับน้ำเกลือ ไว้สำหรับชะล้างเซลล์บริเวณช่องคลอดนะครับแล้วก็ดูดกลับเข้ามาเก็บง่ายๆเลยก็คือใช้แค่3ขั้นตอนกดปล่อยแล้วก็ดูดกลับนะครับ
อืม อ
เสร็จแล้วก็เมื่อได้
ื ม
เราเก็บมาแล้วเราก็จะมีชุดเก็บอย่างเงี้ยนะครับใส่หลอดทดลองแล้วก็คือื
อืม อ ม
เราก็ กดปล่อยลงไปในนี้แล้วก็ส่งไปรษณีย์กลับมาไม่เสียค่าส่งเลยนะครับก็คือเก็บมาเก็บเงินปลายทางตรงนี้เลยแล้วก็เอามาส่งที่แลบนะครับซึ่งตัวเนี้ยผลการตรวจเนี่ยจะเป็นเทคนิคเดียวกันกับการตรวจโควิดด้วยวิธี
อืม อืม อืม
PCR
อ๋อ
ตรวจหาเชื้อ DNA ของเชื้อนะครับความแม่นยำอยู่ที่ 90-99% เลยนะครับ นี่เราก็ไม่ต้องเขินอายหมออีกต่อไปแล้วก็สามารถเก็บง่ายๆที่บ้านสำหรับบางท่านที่กลัวการไปขึ้นขายอย่างกลัวการไปหาหมอที่คลินิกอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับพี่หน่อย
อืม อืม เออ ใช่ อืมดีมากๆนะคะน้องเบนซ์คือว่าเป็นอะไรที่ทุกคนตอบโจทย์ผู้หญิงอย่างเราเนาะที่อายุก็40อัพกันแล้วนะคะยิ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ตรวจไม่ได้นะคะปกติเขาให้ตรวจ1ปี1ครั้งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นแป๊บสเมียร์ปีละครั้งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเนี้ยถ้าตรวจแล้วปุ๊บทิ้งไม่ตรวจเลยได้3ปีก็คือ3 ปีค่อยมาตรวจอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิค DNA
ปีละครั้งอืม อ๋อ อืม โอเคค่ะก็ตรงนี้นะคะก็มีจำหน่ายที่นะคะ
ครับผม
BTLAB นะคะหรือถ้าใครนะคะได้ดูรายการของพี่หน่อยนะคะก็สามารถติดต่อพี่หน่อยมาได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ